วิธีการสวมถุงยางอนามัยที่ถูกต้อง ลำดับที่หนึ่ง ตรวจดูเครื่องหมาย อย. และวันหมดอายุบนฉากผลิตภัณฑ์ ลำดับที่สอง การฉีกถุงยางอนามัย ถุงยางอนามัยไปด้านใดด้านหนึ่ง แล้วฉีกซองด้านที่ไม่ได้ดันถุงยางอนามัย ห้ามใช้ปากหรือของมีคมตัดซองถุงยางอนามัย เพื่อป้องกันถุงยางอนามัยฉีกขาด ลำดับที่สาม การสวมถุงยางอนามัย สังเกตดูว่าถูกด้านหรือไม่ โดยใช้นิ้วชี้ดันถุงยางอนามัยออกมาให้ถูกด้าน โดยวงขอบถุงยางอนามัยต้องอยู่ด้านนอก ถ้าพลิกออกมาผิดด้าน อย่าพยายามพลิกให้ถูกด้าน เราควรเปลี่ยนถุงยางอนามัยอันใหม่ ลำดับที่สี่ ใช้นิ้วชี้และนิ้วโป้งบีบปลายถุงยางอนามัย วางถุงยางอนามัยให้ครอบที่ปลายอวัยวะเพศ หลังจากนั้นรูดถุงยางอนามัยให้สุดปลายโคนของอวัยวะเพศ
Why you think about nude? Cause you feel so rude. Think outside the box, then you like it.